สำหรับแผนเทรดในวันจันทร์ที่ 22 มกราคม 2567 นะครับ จาก EP ที่แล้วนะครับ ค่อนข้างมีการตอบรับที่ดีนะครับ แล้วก็รอดูfeedback ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเพิ่มขึ้นก็ทำต่อ ถ้า drop ลงก็ไม่ทำนะครับ ยังไงก็ฝากรบกวนเพื่อนๆ พี่ๆ ช่วยแชร์กันออกไปนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทาน วันนี้เรามาเริ่มจากคู่ AU นะครับ ใน week ที่แล้วนะครับ เรามองว่า AU เนี่ยยังเป็นฝั่ง sell อยู่นะครับ ให้น้ำหนักฝั่ง sell ไป กราฟเนี่ยมีการไหลลงจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ลงมาเลยนะครับ ก็คือโซนนี้ไหลลงยาวมาเลยนะครับ ก็วิ่งได้พันกว่าจุดนะครับ ปัจจุบันนะครับ AU เนี่ยก็ยังเป็นเทรนขาลงอยู่นะครับ โดยเขาทำซิกแซกสีฟ้าขึ้นมา ในส่วนของระบบนะครับ ถ้าใครสงสัยระบบที่ใช้ในการวิเคราะห์เนี่ย เอามาจากซีรีส์อ่านเทรนเป็นก็เห็นกำไรใน Time Frame H1 นะครับ ก็ทำซีรีส์นี้ไว้ 10 กว่า EP นะครับ มีจุดเข้าดีๆ ทั้งนั้น ลองไปติดตามชมได้นะครับ ถ้าเบรกตรงนี้ลงมานะครับ เราใช้เป็นเงื่อนไขฝั่ง sell ได้นะครับสำหรับ AU ก็ง่ายๆ อย่างนี้เลยนะครับ จนกว่าเขาจะเบรกยืนเหนือเส้น 200 ได้นะครับ เราก็ยังมองว่าเป็นเทรนขาลงอยู่ ให้น้ำหนักฝั่ง sell นะครับ ส่วน EU นะครับ EU ในอาทิตย์ที่แล้วนะครับ เรามองว่า sideway ใช่ไหมครับ เขาก็ sideway อยู่ในกรอบนี้ระยะหนึ่งเลยนะครับ จนสุดท้ายเนี่ยเบรกกรอบนี้ได้นะครับ แล้วก็ไหลลงมาสร้างกรอบ sideway ใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่น้ำหนักเราจะให้ไปในทิศทางของฝั่ง sell นะครับ ถ้าขึ้นมา retest โซนบริเวณนี้ได้แล้วมี price action นะครับ ใช้เป็นเงื่อนไขฝั่ง sell ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเขา break trend line บริเวณนี้ลงมานะครับ เราก็ sell ได้อีกเช่นเดียวกัน GJ เรามองในอาทิตย์ที่แล้วนะครับว่าเป็นฝั่ง buy แล้วให้โซน break ไป break โซนนี้ขึ้นไปได้ให้ take action ฝั่ง buy กราฟก็วิ่งขึ้นไปได้ไกลมากๆนะครับ จากระยะที่เบรกเนี่ยก็คือ 3,000 กว่าจุดนะครับ ณ ปัจจุบันเทรนของ GJ ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ ทีนี้เนี่ยจุดปัจจุบันนะครับที่เราจะตีเราตีได้แบบนี้นะครับ ก็เป็นโซนรับฝั่ง buy นะครับปึ๊บนะครับ ตรงนี้ถ้าเบรกลงมาได้แล้วทำ high ต่ำกว่า high นี้นะครับ อาจจะใช้เป็นเงื่อนไขของฝั่ง sell เก็บสั้นได้นะครับ แต่ถ้าลงมาแล้วมีการเด้งบริเวณเส้นขาวกลับไปยืนในเส้นสีเขียวได้นะครับ เราก็ buy ขึ้นต่อได้นะครับ แล้วคู่สุดท้ายที่เราจะดูในวันนี้นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ใครที่อยากได้แผนเทรดรายวันของทองคำแล้วก็มีระบบพิเศษสามารถขอระบบได้นะครับ ผมก็จะทำการลงอัปเดตการวิเคราะห์รายวันไว้ใน YouTube แบบสมาชิกนะครับ สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้นะครับ หรือใครอยากใช้โบรกเกอร์ที่มีspread ต่ำก็สามารถสมัครตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการสนับสนุน แล้วก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ไปดูทองคำกันเลยครับ ทองคำในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เรามองว่าเทรนเนี่ยยังเป็นขาขึ้นนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ก็ได้ให้ buy ไปบริเวณนี้นะครับ เก็บ TP 1 เท่านะครับ ก็แจ้งไว้เหมือนกันว่าถ้าหลุดลงมานะครับ แล้วลงมามุดใต้เส้น 200 ได้นะครับ กลับมา retest นะครับ ถ้า retest แล้วไม่ผ่านเขาจะลงต่อนะครับ ตรงจุดนี้คือเราอ่านเกมได้ค่อนข้างขาดเลยนะครับ ถ้าใครยังไม่ดูคลิปสัปดาห์ที่แล้วก็ลองไปดูได้นะครับ ก็ได้แจ้งไว้นะครับว่าถ้าหลุดโซนนี้เนี่ยเรา sell ได้นะครับ ทีนี้เนี่ยเทรนเส้นสีเขียวนี้นะครับ คือเทรนของ H1 ที่ตีมาจากด้านล่างเลยนะครับ จุดปัจจุบันเนี่ยเป็นโซน retest นะครับ retest แล้วไม่ผ่านลงมาใต้เส้นสีขาวเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ EMA 200 ปัจจุบันนะครับเราตีได้แบบนี้เบรกลงมาเรา sell แค่นั้นเองนะครับแต่ถ้าเขาไม่เบรกลงมานะครับแล้วกลับขึ้นมายืนเหนือเส้น 200 ได้นะครับบริเวณที่เราจะเทรด buy ต่อไปก็ต้องเหนือโซนนี้นะครับขึ้นมาได้ต้อง retest เส้นสีขาว 1 ครั้ง แล้วค่อยขึ้นต่อนะครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับกลับมา retest แบบนี้นะครับเราค่อยเข้า buy ขึ้นไปนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีประโยชน์นะครับก็อยากให้ช่วยพิมพ์ใต้คอมเมนต์ส่งสติกเกอร์อะไรมาก็ได้นะครับเพื่อให้รู้ว่ามีคนดูอยู่ใครที่ส่งมาแล้วนะครับขอให้ทำกำไรได้ทั้งอาทิตย์นี้เลยนะครับแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจได้ดีมากๆนะครับแล้วก็หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆจะได้รับประโยชน์จากการทำคลิปวิเคราะห์รายสัปดาห์นะครับแล้วถ้าใครอยากให้ผมวิเคราะห์อะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ KC Forex Trading สวัสดีครับ